แล้วอะไรคือปัญหาที่ทำให้ไก่บ้านหยุดออกไข่คือปริมาณของแสงแดดและการผลัดขนของไก่ในช่วงฤดูหนาวทฤษฎีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เกี่ยวกับอาหารไก่บ้างเขาบอกไก่ที่เลี้ยงตามบ้านเนี่ยอยู่ดีๆก็ออกไข่ลดลงนะจากแผนดัดแปลงอาหารไก่นะครับก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดอีกเช่นเดียวกันนะครับคือต้องบอกว่าในช่วงที่ไข่ขาดแคลนเนี่ย ชาวบ้านในอเมริกาเขาก็แก้ปัญหาด้วยการเอาไก่มาเลี้ยงเองนะเรียกว่า backyard chicken นะมาเลี้ยงเองก็ได้มีไข่ครับไม่ต้องไปหาซื้อเพราะหาซื้อยากราคาก็แพง แต่ปรากฏว่าในช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยปรากฏว่าไก่ที่เอามาเลี้ยงเองเนี่ยมันออกไข่ลดลงนะ คนก็เลยไปกระพือข่าวกันบอกว่ามีการร่วมมือระหว่างธุรกิจไข่กับธุรกิจอาหารไก่เนี่ยให้ผู้ผลิตอาหารไก่เนี่ยเปลี่ยนสูตรซะนะทำให้ไก่ตามบ้านเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยออกไข่ลดลงหรือว่าไม่ออกเลยเขาก็บอกมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงไก่แล้วไข่ไม่ออกก็ต้องไปพึ่งพาไข่ของบริษัทนำไปสู่การขึ้นราคาไข่เพราะว่าชาวบ้านพึ่งตัวเองไม่ได้นะอันนี้ก็บอกว่าเป็นเหตุผลที่ไก่เลี้ยงออกไข่ไม่ได้ก็เพราะว่ามีการร่วมมือกันเปลี่ยนสูตรอาหารไก่ซะให้ไก่กินเข้าไปแล้วเนี่ยออกไข่ไม่ได้คนจะได้ไปซื้อไข่นะครับ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะเพราะว่าข่าวเนี่ย ไม่ได้มีแต่เว็บไซต์ออนไลน์เท่านั้นแม้แต่สื่อหลักก็เอาไปเล่นนะครับอย่างนี้ทักเกอร์คาร์ลสันนะเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวของ Fox News ก็เอาเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นทางการเมืองบอกเนี่ยเป็นแผนการของเดโมแครตนะฮะ ตกลงมันจริงไหมนะฮะคือทางผู้ผลิตอาหารไก่เขาก็บอกว่าไม่มีการเปลี่ยนสูตรอะไรทั้งนั้นนะมีคนบอกว่าเนี่ย เลิกใช้อาหารไก่ที่เป็นข่าวแล้วไป ใช้สูตรอื่นหรือว่าผลิตเองไก่กลับมาออกไข่ครั้งหนึ่งนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะแต่ถามผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้เปลี่ยนสูตรอะไรเลยนะครับซึ่งหน่วยงานที่จะตรวจสอบเรื่องเหล่านี้มันมีอยู่แล้วนะหน่วยงานด้านเกษตรในแต่ละรัฐเขาก็รายงานเหมือนกันว่าไม่มีปัญหาเรื่องการผลิตไข่ที่เกี่ยวข้องกับอาหารไก่เลยซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าการที่จะไปเปลี่ยนสูตรอาหารเนี่ยมันทำไม่ได้นะเพราะมีการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ว่าคุณค่าของอาหารเนี่ยมันต้องตรงตามบรรจุภัณฑ์และในอดีตเนี่ยก็มีการเรียกคืนอาหารสัตว์ที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะมีอยู่จริงนะแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดตัวนี้ที่ว่ามีการดัดแปลงสูตรอาหารเพื่อให้ไก่หยุดออกไข่อย่างแน่นอนนะครับแล้วอะไรคือปัญหาที่ทำให้ไก่บ้านเนี่ย หยุดออกไข่นะครับ ทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็วิเคราะห์กันนะว่าอาจจะมีสองปัจจัยนะ คือปริมาณของแสงแดด และการผลัดขนของไก่ในช่วงฤดูหนาวคือข่าวเนี่ยตอนที่ไก่บ้านเนี่ยหยุดออกไข่มันมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม คือเป็นช่วงฤดูหนาวพอดี ทางเคนแอนเดอร์สันผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมสัตว์ปีกมหาวิทยาลัยแคโรไลนาสเตทเขาอธิบายว่า ไก่จะออกไข่อย่างสม่ำเสมอหากได้รับปริมาณแสงอย่างน้อย สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ซึ่งในฤดูหนาวเนี่ยกลางวันมันสั้นกว่ากลางคืนถ้าใครได้ไปใช้ชีวิตในซีกโลกเหนือเนี่ยจะรู้เลยนะว่าแต่ละฤดูกลางวันกลางคืนไม่เท่ากันนะ อ่าอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเป็นฤดูร้อนนะครับสองทุ่มครึ่ง ยังแดดจ้าอยู่เลยนะเหมือนตอนห้าโมงเย็นเลยนะกว่าจะมืดก็คือสามทุ่มไปแล้วนะแต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยห้าโมงเย็นนี้ก็คือมืดแล้วนะฮะมืดเลยเหมือนสองสามทุ่มเลยนะอันนี้ก็มีผลนะคือถ้าคุณเลี้ยงไก่ที่บ้านเนี่ยแล้วไม่มีการควบคุมเรื่องปริมาณแสงเนี่ย ไก่ของคุณจะได้รับแสงไม่เท่าตอนฤดูร้อนก็ส่งผลต่อการออกไข่เช่นเดียวกันนะครับอ่าอย่างในระบบปิดเนี่ยควบคุมสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือในช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่ไก่เนี่ยจะผลัดขนนะครับขนเก่าสลัดไปแล้วก็เอาขนใหม่เขาออกขึ้นมาซึ่งกระบวนการตรงนี้ ร่างกายของไก่ต้องใช้พลังงานมากนะครับส่งผลต่อการออกไข่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นเช่นชนิดของอาหารไก่นะครับเรื่องของโรคระบาด และความเครียดของไก่ก็มีผลนะครับอย่างริชาร์ดแบรดฟอร์ดนะครับศาสตราจารย์ด้านการขยายพันธุ์สัตว์ปีก มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราต้องเจอก็คือภูมิอากาศสุดขั้วนะบางพื้นที่ก็ร้อนเกินไปหรือบางที่ก็หนาวผิดปกติเนี่ย อันนี้มันส่งผลต่อการเลี้ยงไก่แบบสวนหลังบ้านเนี่ยมันมีผลมากนะครับ เนื่องจากการออกไข่หรือการสืบพันธุ์เนี่ยไม่มีความจำเป็นต่อการอยู่รอดของสัตว์เนี่ยเมื่อไก่ได้รับความเครียดจากสิ่งแวดล้อมกระบวนการผลิตไข่ก็จะหยุดชะงักลงนั่นเองนะครับดังนั้นอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ย ส่งผลต่อการออกไข่ในสวนหลังบ้านอย่างมากเลยนะครับการกินไข่เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงนะแต่เราก็ไม่กินไข่อย่างเดียวนะการกินเพื่อสุขภาพเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะ อาหารเนี่ยต้องกินเน้นความหลากหลายเป็นหลักเลยนะ ไม่ได้บอกว่าควรกินอันนี้อย่างเดียวหรือเลิกกินอันนี้แล้วจะดีไม่มีนะให้อาหารเน้นความหลากหลายซึ่งไข่ก็เป็นหนึ่งในความหลากหลายนั้นนะครับ